สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคนะคะ ก็จะมาพูดถึง Google Extension ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีแค่ในคอมหรือว่าในแล็ปท็อปเท่านั้นค่ะ ในโทรศัพท์จะไม่มีให้ เคล็ดลับของวันนี้ก็คือวิธีการทำให้ Google Extension ตัวนี้มาอยู่ในโทรศัพท์และสามารถใช้ได้ในโทรศัพท์ค่ะ อย่างแรกให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันก่อนค่ะ มันจะขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ ให้กดไปที่จุด 3 จุดด้านบนขวาค่ะ กดไปที่ extensions นะคะ มันจะมีเขียนให้ค่ะว่า you can find extension on Google ให้กดไปที่คำว่า Google ค่ะ ให้กดเป็น extension Chrome Web Store นะคะ จะขึ้นมาให้แบบนี้ค่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะ search หานะคะ ก็สามารถ search ได้ตรงมุมซ้ายนี่นะคะ หรือว่าถ้าคุณอยากจะเลือกเอาก็มีให้เลือกเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวเนี่ยนะคะมีเพียบเลยนะคะ คุณสามารถเลือกอันไหนก็ได้ ทีนี้ถ้าต้องการที่จะเลือกอันไหนสักอันหนึ่งสมมุติว่าเป็น Google Translate ละกันค่ะ กดเข้าไปค่ะ มันจะมีคำว่า add to Chrome อยู่นะคะ ให้กดไปค่ะ แล้วมันก็จะเริ่มกดโอเคก่อนค่ะ ทีนี้มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้ค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะสามารถใช้ได้ค่ะ วิธีการใช้ค่ะ ให้กดออกมาก่อนนะคะ ทีนี้นะคะให้กดไปที่จุด 3 จุดด้านบนขวาเหมือนเดิมค่ะ เลื่อนลงมาสุดเลยนะคะ มันจะขึ้น Google Translate ให้เพราะว่าเราดาวน์โหลด Google Translate ค่ะ แล้วทีนี้ Google Translate ก็จะสามารถใช้ได้ในโทรศัพท์ของคุณค่ะ อันนี้จะเป็นสมมุตินะคะ มีอีกหลาย extension เลยคุณสามารถไปเลือกได้ แล้วทีนี้ถ้าคุณต้องการที่จะเอามันออกก็เหมือนเดิมเลยค่ะ คล้ายๆกับตอนแรกเลยนะคะ กดที่จุด 3 จุดค่ะ กด extension นะคะ แล้วก็กด remove ค่ะ มันจะขึ้นให้ค่ะ พอกด remove มันก็จะออกให้เลยค่ะ มันจะไม่ขึ้นให้คุณอีกแล้วค่ะ การที่จะทำแบบนี้ได้นะคะ ก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งค่ะ วิธีการดาวน์โหลดให้ไปดาวน์โหลดที่ Play Store ค่ะ ให้ search คำว่า Kiwi Browser ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรูปนกสีฟ้าๆเขียวๆด้านหลัง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ทำแบบที่เราบอกค่ะ แล้วคุณก็จะสามารถใช้ Google Extension ในโทรศัพท์ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ